โอเคค่ะ วันนี้จูจะมาสาธิตวิธีการตัดชุดแซกนะคะ พอดีพรุ่งนี้จูจะต้องตัดแล้วเพื่อที่จะไปส่งที่เอ่อที่จูไปเรียนนะคะ คอร์สของกรมส่งเสริมการส่งออก จูก็เลยคิดว่าเออมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวที่อัดผ้ากาวแล้วนะคะ มันสามารถตัดชั้นเดียวได้ โดยที่แบบเราไม่ต้องใส่ซับก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันจะเป็นคลิปการตัด จูจะลองอัดยาวๆดูค่ะ ว่ามันจะอัดยาวๆได้ไหม เป็นการตัดการกิ้งแล้วก็การเย็บจนกระทั่งเสร็จเป็นตัวๆเลยค่ะ เรามาดูกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เป็นแบบง่ายๆนะคะ แต่มันจะไม่ง่ายอีตอนเย็บกับนี่ค่ะ เย็บกับกระสาบ มันจะไม่ง่ายนิดนึง ความยากมันจะอยู่ตรงที่เย็บกับสาบค่ะ แต่เดี๋ยวถ้าดูดูไปเดี๋ยวจูจะมีเทคนิคในการสอนนะคะ เย็บกับสาบ น้องเพิ่งสอนให้ใช้โน้ตบุ๊กในการอัดค่ะ จูก็เลยลองดูว่าถ้าใช้โน้ตบุ๊กในการอัดมันจะออกมาเป็นยังไง ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ แสกตัวนี้เป็นแสกง่ายๆค่ะสำหรับมือใหม่ เกล็ดไม่มีการไม่มีการคัดทรงคัดเกล็ดอะไรเลยค่ะ มีแต่เกล็ดนี่ไงคะ จะเป็นเกล็ดอ่าเกล็ดเย็บในตัวค่ะ จะไม่มีอะไรมากมาย เป็นแบบเรียบๆธรรมดาคอกลมค่ะ ไปเรียนแล้วเขาก็เลยให้เย็บไปเป็นตัวอย่าง ที่เป็นตัวอย่างค่ะ ไปเป็นงานส่งว่าเราเรียนแล้วเราทำได้จริงไหมอะไรเงี้ยค่ะ จูชอบไปอบรมค่ะ ใครอบรมที่ไหนจูไปหมด ถ้าไปได้จูก็ไป จูว่ามันได้เปิดโลกทัศน์อะไรใหม่ๆอีกเยอะ เนี่ยค่ะ เวลากัดเข็มหมดเสร็จปั๊บเรากดมันลงค่ะ กดมันลงมันจะทำให้ผ้าเรียบ เนี่ยค่ะ กดลงมันจะทำให้ผ้าเรียบ ก็ standard ทั่วไปนะคะ ชาย สามเซน สี่เซน ห้าเซนแล้วแต่ชอบค่ะ อันนี้จูตัดชำนาญแล้วจูสามารถกะได้เลยค่ะ ข้างๆนี้ก็สองเซนนะคะ สองเซนเป็นอย่างต่ำค่ะ เอาเต็มยศแล้วกัน ตัวนี้เดี๋ยวจูพับให้ดูเทคนิคทั่วๆไปเลยนะคะ ตอนตัดชายถ้าเป็นชายของกระโปรงทรงสอบ จับอย่างนี้ค่ะ จับพับชายขึ้นมา เพื่อที่จะให้แนวเฉียงเวลาพับกลับขึ้นไปนะคะ แนวเฉียง มันจะได้เท่ากัน มันจะได้เฉียงพอดีกัน เราจะได้เห็นแนวเวลาเราไอ้นี่ด้วย เวลาเรากิ้งริมค่ะ เวลาเรากิ้งลูกกิ้ง เนี่ยค่ะ ตัดไปได้เลยค่ะ ประมาณสองเซน โดยรอบตลอดแนว นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะเฉียงออก เพื่อนสังเกตเห็นไหม อืม เดี๋ยวจูตัดเสร็จแล้วจูยกให้ดูค่ะ ลองดูกันเนาะ คลิปนี้เราจะดูกันยาวๆเลยค่ะ ข้างบนนี้ก็ประมาณเซนหนึ่งนะคะ รอบคอ ปลายไหล่นี้ประมาณเซนครึ่งค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะ โอเคค่ะ เสร็จไปชิ้นหนึ่งละ นี่นะคะ ดูความว่าตรงนี้นิดนึง ลืมวัดรอย อ่า รอย อ่า ผ่าข้างหลังค่ะ สิบ ยี่สิบสองนิ้ว เวลาผ่าตรงนี้เราผ่าสูงสุดได้ที่ประมาณ สามสิบห้า เซนนะคะ เห็นอาจารย์แกว่า สามสิบห้า เซนที่จะไม่เห็น เอ่อ ตัวกางเกงในอะค่ะ แต่ที่เนี้ยจูจะผ่าประมาณ สี่สิบ เซนค่ะ ผ่าประมาณ สี่สิบ เซน จากเอวนะคะ เวลาเช็คผ่าจะผ่าจากเอว สี่สิบ เซน โอเค ชิ้นนี้ก็เสร็จค่ะ เดี๋ยวเป็นซิป เป็นผ่า ด้านฝั่งซิปก็ประมาณ สอง เซนเหมือนกันค่ะ เราจะใส่ซิปยาวเลยนะคะ ยี่สิบสอง นิ้ว โอเค ตรงนี้จะเป็นผ่าข้างหลังค่ะ ใครจะผ่าป้ายหรือว่าผ่าไอ้นี่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ โอเคค่ะ ชิ้นต่อไป จำได้ไหมคะ พับขึ้นค่ะ เพื่อที่จะหาแนวตัดด้านข้างให้มันเท่าๆกัน เนี่ยค่ะ การวางผ้าตัดแบบนี้ยังไม่ยากนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบแค่เรียบๆ เรายังจะไม่มีการปิดเกล็ดตรงนี้มากเท่าไหร่ค่ะ เป็นแบบธรรมดาธรรมดาเลย แต่ถ้าเป็นการปิดเกล็ดที่มีเกล็ดตายเยอะๆค่ะ มันจะมีลักษณะการพับที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึง การที่แบบว่าจะต้องแบบว่ายกผ้าให้เข้ากับไอ้ตัวที่เราปิดเกล็ดตายอะค่ะ แต่เดี๋ยวจะเป็นตัวอื่นออกไป เดี๋ยวจูจะทำให้ดู ถ้ามี ถ้ามีตัวนั้นเข้ามา ในนั่นก็มีอาจารย์หลายๆท่านสอนนะคะ ไอ้ตัวที่ปิดเกล็ดตายแล้วก็จะจับผ้ายังไงให้มันเข้ากับเกล็ดตายที่เราจับไว้ ถ้าเป็นช่างมือใหม่ทุกอย่างถ้าไม่มั่นใจเผื่อตะเข็บไว้เยอะๆเลยนะคะ ดูช่างมือเก่าที่ยังเผื่อตะเข็บไปเยอะเลยค่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาด เผื่อความไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวนะคะ จุดหากระดาษกิ้งแป๊บ โอเค อ้อ ยี่ห้อกระดาษกิ้งอยากแนะนำนะคะ ยี่ห้อนี้ใช้ดีค่ะ กระดาษไม่ค่อยขาด แล้วก็ออกดีมากค่ะ เป็นยี่ห้อใหม่ที่จูซื้อมา จูว่ามันมันโอเคกว่ายี่ห้อเก่าๆเยอะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปซื้อได้นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เป็นสีทองทอง จำไว้ว่าถุงมันจะเป็นสีทองทองค่ะ รุ่นเก่ามันจะแห้งเร็วมาก แล้วมันก็กระดาษขาดง่าย แต่รุ่นเนี้ยกระดาษขาดยาก จูเลยชอบ เนี่ยค่ะ กระดาษข้างในของเขา มันจะเป็นแบบมันๆนะคะ พอมันๆปั๊บมันก็ มันก็ขาดยากค่ะ มันไม่ค่อยขาด ไอ้นี่จูกิ้งมาเยอะละ โอเคค่ะ เดี๋ยวจูจะกิ้งก่อน เวลากิ้งนะคะ ที่สำคัญเลยว่าให้กดผ้าไว้ตลอดนะคะ เวลากิ้ง ถ้าไม่จำเป็นอย่ากิ้งถอยหลังนะคะ แนะนำให้กิ้งไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วถ้าใช้ไม้บรรทัดได้ก็จะดีค่ะ สำหรับช่างที่ไม่ชำนาญ ใช้ไม้บรรทัดเล็กๆอะค่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยไม้บรรทัดอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทาบลงไป มันจะทำให้ตัวกระดาษแบนติดกับตัวผ้า แล้วมันก็จะกิ้งแบบแนบง่าย นี่นะคะ จูจะสอนแบบว่ามืออาชีพเย็บเลยนะคะ เรียกตัวเองว่ามืออาชีพ จริงๆปกติจูจะส่งช่างเย็บค่ะ แต่นี่จำเป็นต้องเย็บเอง โอเค ตัวนี้สิ่งที่เย็บยากก็จะเป็นการเย็บกับช่วงนี้นะคะ ช่วงไหล่ เขาเรียกว่าเย็บกับสาบ มันจะเป็นงานยาก มาดูกันนะคะว่าตัวเนี้ยจูจะใช้เวลาเย็บกี่ชั่วโมง เห็นไหมคะ พอเราตัดอย่างนี้เสร็จปั๊บเพื่อนๆเห็นไหมปลายมันจะแฉกออกไปเลย เห็นไหมคะ ถ้าเราพับตัดเสร็จแล้วปลายมันจะแฉกออกไป แล้วเราก็จะสามารถตามแฉกนี้ได้เลยค่ะ เวลากลิ้ง เอียงตามแฉกนี้ได้เลย โอเค เสร็จค่ะ เหลือเกล็ดตรงนี้ เกล็ดตรงกลาง ถอดเข็มหมุดเลยค่ะ เพื่อกลิ้งง่าย ไม่ต้องฝืน ถอดเข็มหมุดได้เลยนะคะ สอดเข้าไป การใช้ไม้บรรทัดช่วยจะทำให้เรากลิ้งตรงมากขึ้นค่ะ แล้วมันทำให้ผ้าให้ตัวแพทเทิร์นแนบกับกระดาษ มันจะทำให้การกลิ้งของเรามันตรงโอเคค่ะ แล้วเทคนิคการนี้นะคะ เทคนิคตรงเอวเนี่ยค่ะ เพื่อไม่ให้มันเป็นย่นๆล้างๆเวลาเราเย็บเสร็จนะคะ เราคลิปเลยค่ะ คลิปเลยนะคะ คลิปเข้ามาประมาณครึ่งเซนนะคะ เป็นสามส่วน ให้มันแยกออกกันอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม มันจะแยกจากกันเห็นไหมคะ ให้มันแยกจากกันอย่างนี้เนาะ ตรงช่วงเอว มันจะได้ไม่รั้ง โอเคค่ะ เราถอดเข็มหมุดได้เลย กระดาษกิ้งอยู่ข้างใน เวลากิ้งแนะนำนะคะว่าพยายามใช้ถ้าเป็นผ้าหนาๆอย่างเงี้ยใช้กระดาษสีเข้มๆไม่เป็นไรค่ะ กระดาษกระดาษไขสีเข้มๆไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นผ้าที่เป็นผ้าที่มันสะท้อนออกมาข้างนอก แนะนำว่าให้ใช้กระดาษกิ้งที่มันสีค่อนข้างจะไอ้นั่นกับผ้าค่ะ ค่อนข้างสีที่จะกลืนกับผ้าหน่อย เนี่ยนะคะ ใช้ไม้บรรทัด ใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วไถไปข้างหน้า เน้นว่าไถไปข้างหน้านะคะ กิ้งส่วนของสะโพกเอาไว้ เพื่อที่เราจะได้ต่อกันเวลาเรากิ้ง ชิ้นนั้นจะกิ้งไหมเนาะ น่าจะไม่ได้กิ้ง ไม่เป็นไรค่ะ กิ้งจุดตัดสำคัญสำคัญเอาไว้นะคะ เอวกับสะโพก ถ้าเป็นลักษณะของกระโปรงหรือชุดแสกค่ะ เอวกับสะโพกต้องกิ้งไว้ เราจะได้เป็นแนวกำหนดว่าเวลาสองชิ้นน่ะ มันเท่ากัน แล้วเวลาเราแก้ไขมันก็จะง่ายค่ะ เวลามีปัญหาการแก้ไข เนี่ยค่ะ จุดที่เป็นเอว เป็นอก เป็นสะโพก อันนี้เป็นแนวที่ใส่ซิปค่ะ เห็นไหมคะ แนวใส่ซิป แล้วมันก็จะไปเป็นอีกทีก็คือแนวแหวก โอเค ยังเหลือเกล็ดตรงกลางค่ะ เกล็ดด้านหลัง อันนี้เป็นเกล็ดธรรมดาสบายๆนะคะ ยังไม่มีการ ยังไม่มีการคัดเกล็ด ยังไม่มีการอะไร ยังไม่มีการแยกเกล็ด โอเค ตรงนี้จูจะกิ้งเป็นจุดตัดนะคะ เพราะว่าจูจะเย็บข้างในให้เรียบร้อยค่ะ มันจะเป็นลักษณะที่เป็น มุมตัดเข้าไปแล้วมันเรียบร้อยอะค่ะ เวลาตัดพวกนี้ใช้ สี่สิบห้า องศานะคะ มุม สี่สิบห้า องศา โอเคค่ะ ตัวกระโปรงเสร็จ ตัวกระโปรงสองชิ้นเสร็จทีนี้ก็เหลือสาบค่ะ เราจะมาตัดสาบกัน จริงๆ ถ้าไม่จำเป็นแนะนำว่าเอาผ้ากองบนโต๊ะให้หมดนะคะ เพราะเวลาผ้าที่ถ่วงลงไปอ่ะ มันจะทำให้ น้ำหนักของผ้าความยืดของผ้ามันจะไม่เท่ากันค่ะ ถ้าคนไม่ชำนาญ แต่จริงๆแนะนำให้กองผ้าทั้งหมดบนโต๊ะไว้จะดีกว่า แต่ของจูจูใช้ไอ้นี่ค่ะ แค่สกอตเทปทับเอาไว้ มันจะช่วยได้ระดับหนึ่ง โอเคค่ะ ตัวเสร็จนั่นเสร็จมาเหลือสาบ เนี่ยค่ะ สาบหน้าสาบหลัง ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ แนะนำว่าให้เขียนไว้ด้วยค่ะ ว่าด้านหน้าตัวนี้คือสันทบนะคะ สันทบ อันไหนที่เป็นสันทบก็เขียนสันทบเอาไว้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงกัน เนี่ยค่ะ สันทบ แล้วก็เนี่ยก็เป็นกลางตัว อันนี้เป็นกลางตัวก็เป็นกลางตัวนะคะ โอเค แนะนำว่าถ้าใครถ้าใครเริ่มที่จะตัดเป็นครั้งแรกนะคะ เริ่มแบบว่าฝึกการประหยัดผ้าไว้เลยค่ะ แล้วเราก็จะชินกับการประหยัดผ้า เราจะชินไปอัตโนมัติในการประหยัดผ้า อย่างของจูเพิ่งเริ่มหันมาตัดงานขายให้กับลูกค้าอย่างเงี้ย จูจะพยายามประหยัดผ้าให้กับลูกค้ามากเลยค่ะ แล้วมันก็จะเป็นความเคยชินของเราด้วย ซึ่งมันจะดีสำหรับตัวเรา เห็นไหมคะ เราลองหันกลับไปกลับมาแล้วเราจะได้แนวประหยัดผ้าค่ะ จูตัดสีนี้ให้ดูนะคะ แต่เวลาเย็บอาจจะเย็บอีกสีหนึ่งค่ะ แต่แบบเดียวกัน เพราะว่านี่จูตัดให้ดูเพราะว่ามันเป็นสีแดงมันจะได้เห็นชัดๆ โอเคนะคะ เวลาตัดก็คือด้านล่างตรงเนี้ย ด้านล่าง ด้านล่าง เนี่ยค่ะ ตัดพอดีเลยค่ะ ตัดพอดีกับแพทเทิร์นเลย เพราะเราทำมาพอดีแล้ว ที่ตัดพอดีเพราะว่าด้านเนี้ยมันเป็นด้านที่เราไม่ต้องเย็บต่อกับอะไรไงคะ มันเป็นด้านที่นี่ เป็นด้านที่เราไม่ต้องเย็บต่อกับอะไร เป็นด้านที่เราจะไปโพ้ง หรือว่าจะใช้วิธีว่า เอ่อ พับเย็บก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบ แต่ของจูจะชอบโพ้งไปเลย ขอบแขนนี่ตัดแค่ครึ่งเซนเดียวก็พอนะคะ ไม่ครึ่งเซนเซนเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้ดู เทคนิคการกลับคอ กับ เนี่ยกลับสาบคอเสื้อเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ กิ้ง ไถไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ ด้านล่างไม่ได้กิ้งนะคะ ถึงตัดให้มันพอดีกับแพทเทิร์นได้ ตัวนี้จูจะเย็บแบบว่าไม่ต้องใช้เตารีดเลยนะคะ แล้วเราค่อยไปรีดเก็บรายละเอียดทีเดียว โอเค เรียบร้อย เพราะว่าผ้าตัวนี้มันเป็นผ้าฝ้ายที่มันฟู ลักษณะผ้าฝ้ายฟูส่วนมากจะไม่เจอปัญหาว่าผ้ายับค่ะ เราสามารถ เอ่อ เย็บทีเดียวแล้วไปเก็บรายละเอียดการรีดได้เลย แต่ต้องเย็บให้เป็นนะคะ มันก็จะมีเทคนิคการเย็บของมันอยู่ค่ะ โอเค เสร็จละ เพื่อนๆเห็นกันเนาะ มันจะมีสาบ สองชิ้นค่ะ สาบหลังจะเป็นแยก เห็นไหมคะ สาบหลังมันจะแยกกันเป็นสองชิ้นค่ะ ต้องหันด้านนี้เนาะ เนี่ยค่ะ จะมีสาบหลังสองชิ้น สาบหน้าก็จะเป็น เนี่ยค่ะ เราจะไปกันช้าๆเนาะ แต่จูจะพูดเร็วหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ สาบหน้ามันจะเป็นสันทบตรงนี้ค่ะ เนี่ย ก็จะมีแค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรเยอะแยะมาก เพราะว่าไม่ใส่ซับค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะไม่ใส่ซับ แล้วสิ่งที่อยากจะแนะนำจริงๆก็คือการเย็บกระโปรงนะคะ การเย็บกระโปรงจูไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะเห็นเส้นกันไหม ตรงที่เป็นอ่าส่วนเนี้ยของซิปอะค่ะ ส่วนที่เป็นของซิป ส่วนที่เราจะเย็บซิป กับเย็บแหวกตรงเนี้ย ปกติจูจะเอาผ้าเสริมค่ะ จูจะมีเป็นตัวผ้าเสริม จูจะเอาผ้าเสริมเข้าไปเพื่อที่ให้มันเกิดความแข็งแรง อย่างตรงเนี้ยตรงแหวกเนี่ยค่ะ มันชอบขาด เพราะฉะนั้นถ้าเราเสริมผ้าเข้าไป แล้วเย็บเสริมให้มันแน่นอีกนิดนึง จูคิดว่ามันไม่มีปัญหาค่ะ จูลองมากับลูกค้าสองสามเจ้าแล้วเขาก็บอกโอเค วิธีการก็คือใช้ตัวผ้ามันนี่แหละค่ะ ตัดเป็นผ้าเฉลียง เนี่ยค่ะ ใช้เป็นผ้าเฉลียง กัดมันเอาไว้ก่อน ไม่ต้องยาวมากก็ได้ เนี่ยค่ะ ใช้ผ้าเฉลียงนะคะ มันค่อยยืดหยุ่นได้ดี ตรงนี้จริงๆ จูจะใช้ผ้าบางค่ะ เดี๋ยวจูหาผ้าบางแป๊บหนึ่งใช้เป็นตัวผ้ากาวก็ได้ค่ะ สำหรับตรงซิปนะคะ เพราะเราไม่ต้องการผ้าที่หนามาก โอเคค่ะ ใช้ผ้ากาวก็ได้ เพราะเวลาเราเราเอ่อรีดเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้เป็นอีกชั้นหนึ่ง อันนี้จูเพิ่งคิดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่คิดหรอกค่ะ เพิ่งคิดไอ้ตัวนี้แหละ ก็เลยมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูด้วย โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนี่กันละ เราจะไปเตรียมงานเย็บกันละ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปในงานเย็บนะคะ ก็จะเป็นผ้าชิ้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นเลย ว่ามันเป็นตัวตัวจูจะพยายามเย็บให้จบเป็นตัวตัวไปเลยให้เพื่อนได้เห็น โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งในงานเย็บนะคะ เท่านี้ก่อนแล้วกัน ในนี้เป็นตัวงานเย็บกับการเตรียมงาน ก็จะมีแค่ชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วก็เป็นสาบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานเย็บอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะเนาะ